ทำให้ดูเดินมา ขึ้นรถเมล์นะคะ เดินมาสิบเจ็ดนาทีให้ดูผมขาว <laughs> ตรงที่มันมีน้ำมีเหงื่อนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อากาศลบเจ็ดองศาสำหรับแบมคือวันนี้มันเย็นนะคะ เย็นเหมือนแบบว่าเราจับน้ำแข็งแบบนั้นเลยนะ คือเย็นๆแบบนั้นหน้าชาเลย ลบเจ็ดองศานะคะนี่ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เริ่มขึ้นแล้วทางอื่นนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์จะขึ้นอยู่ที่อ่า เจ็ดโมงสี่สิบนะคะ มีแดดแล้วนะคะ ก็มีแดดให้เชิญชมแล้วนะคะ น่าจะ หนาว อันนี้จะเป็นบ้านเก่า มีแดดให้เรา รับวิตามินนะคะวันนี้ แดดแบบนี้แต่ว่าลบสามองศานะคะ ใช่เลย